กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อย อยู่ตรงไห้ตรงหน้าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็ไล่เวลาออกมามื้อนี้ ออกมาเจาะเมืองก้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยาวเติบแล้วเนาะ ฝนตกอีกรอบนี่พี่น้องเอ้ย อีกอาทิตย์ภายในอาทิตย์นี่หรือว่าอาทิตย์หน้าเนาะ เดี๋ยวก็ได้ดำแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ เขียวงามแล้วพี่น้องเอ้ยโดยเนาะ นี่ข้างหลังป้าจ่อยกันเนาะ เขียวคุ้มพี่น้องเอ้ยสีให้เนาะ ทั้งเทิงพุ่นก็มีพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนบ่ตกก็คือสิบ่ได้ดำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก้อนมากีไทยอัน ขาวก็ต้นอยู่พี่น้องเนาะ เพราะว่าก้าเฮาก็เริ่มยาวเติบแล้วพี่น้อง ถ้าอยากลำก็ลกดำได้แล้วเนาะทำมีน้ำพี่น้องเอ้ยโดยเนาะ เดี๋ยวรอฝนตกอีกรอบนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าจ่อยสิพาไปเมืองหน้าบ้านเนาะพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ตัวนี้เมี่ยนดำตัวนี้เนาะ ตัวไทยฮุดนี่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ คือเมี่ยนดำเนาะ เทิงพุ่นกับเมี่ยนดำพี่น้องเอ้ยเนาะเทิงพุ่นกับ หน้าลำมันยังเดือหลายเติบพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านกับหลายเติบเนาะ อันเห็ดหน้าเขาเจ้าน่ะ บ้าน บ้านพี่น้องเอ้ย เห็นหน้าเจ้าของน่ะ ดำเมา เนาะ เดี๋ยวป้าจ่อยพาไปเมืองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับพาเลาะทงให้ทงหน้าอีกแล้วนั่นนี่กันเนาะ พามาเมืองเข่าพี่น้องเฮ้ยแลดแดดเนาะ ฮ้อนแดด แหมเพี้ย ฝนตกกับน้ำบกว่าได้พี่น้องเอ้ยนี่ให้นองแน่นี่เนาะยังบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย ขนาดให้นองแน่นี่ เก้านี่โอ้ยให้นี่มีน้ำได้พี่น้องเฮ้ย ป้าจ่อยสิพาไปเมืองหน้าบ้านเนาะพี่น้อง บ่มันออก เดี๋ยวบ่เนาะ ป้าจ่อยช่างอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยมามานำบักตวนขึ้นแม่ พี่น้องเนาะ เขียวเต็มหมดเลย อืม มามานำบอกคักบันไดพี่น้องเลยมือนี้ เดี๋ยวป้าจ่อยสิหายเมืองเป็นกล้องดังเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะพี่น้องเลย อันนี้คือหน้าบ้านเนาะตัวนี้ บัวมันสีเห็นหรือบ่เนาะพี่น้องเลย เพราะว่ามันแหลดเนาะ เดือม ข้างกลางอันซีซีแบบห่างๆเนาะพอดีงามพี่น้องเลย แต่ทางริมนี่เฮาต้องวานที่ๆแบบนี้ เพราะว่าเฮาเมียนสามเลย พี่น้องเลย ออกหมดแล้วเนาะ เขียวงามหมดแล้วพี่น้องเลย จุดสีซ้ำก้าเลยเนาะ พี่น้องเลย ตอนป้าจ่อยพามาเมืองตอนนั้นปลอแปรพี่น้องเลยตัวนี้คือหน้าบ้านตัวนี้เนาะ หน้าดำอยู่เทิงหุ่นพี่น้อง นี่ ปีกายนี่ลำเบิดสามธงเลยเนาะ ปีนี้ยังเหลือ ธงก็กวนนะพี่น้องไอ้เมียนนั่นเนาะ เมียนดำแน่ ถ้ามีน้ำมันก็สิท่วมมันมีพี่น้องมันเป็นไห้นองเนาะไปได้เฮากะ ลกเอาตามริมมันแบบนี้พี่น้องเลย ตามริมมันสิเนาะ เฮาก็มาสามใส่ พี่น้องเลย ออกไปแล้วเนาะ มีน้ำเนี่ยแต่ให้ลองพี่น้องเลยเลยเนาะ ไต่ขนาดเด้อ ตูนเด้อ ต้มพี่น้อง อึ๊บ นี่ก็หากระออกเนาะตัวนี้ ตัวนี้สงสัยเราเห็ดน้ำหลังพี่น้องเลยเนาะ หากระออกรอแปรทางนี้ทางนี้งามเติบแล้วพี่น้องเลยทางนี้เนาะ ป้าเต้าหู ป้าจ่อยพาเลาะทางนั้นพี่น้อง ทางนี้ บ้านก่อนฮะก่อนก่อนทางนี้เนาะ เดี๋ยวเฮานั่นมีน้ำได้เฮาตุนน้ำเมียนนี่ก็หญ้านี่เพิ่นก็สิตายเนาะ อันนี้หน้าบ้านนี่เนาะ หน้าลำอีกอีกอาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวไปจอยสีลำให้เมืองเนาะ ก่อนน้ำไม้เฮาก็ยังแห้งคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ ยังแห้งอยู่คือเก่า ขนาดห่วยยังบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งแต่ บ่ได้ตกสามมือแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะฝนเนาะ อันนี้หน้าน้อง ของน้องพะมีเพิ่นอันนี้เนาะ ติดกันพี่น้อง นี่เพิ่นก็บ้านเนาะ หน้าป้าจ่อยบ้านน้ำดังพี่น้อง เพราะว่าหลำหน้าสามคนแหละวันนี้แหละ แม่อันเพิ่นก็ได้บ้านน้ำแน่เนาะ ปีกายนี่หลำหลายคนอยู่พี่น้องเลย น้องสาวไปเฮ็ดเบียกอยู่สวรรค์เมื่อไหร่เนาะ มีแต่ป้าจ่อยกับน้องชายกับแถวพ่อ ถ้าแม่ก็เลี้ยงงัวเนาะแม่พี่น้องเลย นี่แล้วก็บ้านพี่น้องเลยนี่กันเนาะ นี่ก็หน้าบ้านหน้ากระเจ้าติดติดกันแหละพี่น้องเลย นี่หน้าป้าจ่อยตัวนี้ ของแม่ป้าจ่อยนี่ป้าจ่อยว่าที่โพดอันนี้เนาะ จำของเรานะผู้ดี นี่ซ้ำสีบานก้าเลยนี่ พี่น้อง ปรุงแล้วเนาะออกรอแปรแล้วพี่น้อง จอยว่าที่พอดจัก คือว่าไหนพี่น้องเห็นบ่แล้วก็โลกสามเอาเนาะ บ่ไหนมันที่เฮาก็โลกไปดำ งามนะพี่น้องเลยเนาะ บ่นี่ที่คักเป็นหยังบ่นี่ บ่ดิมมัน เขียวชอุ่มคักเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เราหากับบ้านตัวนี้เนาะแต่มึง บ้านมือกัน มันเกิดน้องสาธิตหันอันนี้พี่น้อง เห็นแล้วเมื่อเอาเขาปลูกเนาะ มาป้าจ่อยไปทางไหนเด้บ้าน ไปพี่น้องเลยเนาะป้าจ่อยก็สิพาพี่น้องเลาะเมื่อแล้วเนาะ ฮ้อนแดดพี่น้องเลยเบิ่งแดดเนาะ แดดแดดแหมเพี้ยๆเลยพี่น้อง มือบตกกาบตก มือตกกา ตกลิ้นตลอดพี่น้องเลยเนาะ ป้าจ่อยแหมหน้าพี่น้องเลยเนาะ บ่ได้เอากุ๊บมาแล้วก็เอากุ๊บมาพี่น้องเลย ทางนี้แม่นดำมาพี่น้องเลยทางนี้เนาะ หมักที่ไทยขาวกระต้นพี่เนาะ น้ำกระบกเรียบร้อยพี่น้องเฮ้ย ตกบ่พ่อนั่นกระบกเลยเนาะน้ำ แต่เก่าแถวนี้น้ำท่วมเบิดพี่น้องเลยเนาะ มีเพิ่นกับบ้านน้องคือกันนี่ เขียวสะอุ่มอยู่พี่น้องเลยเนาะ ตัวเทิงตัวอันก้อนหมากกีไทยอันหน้าป้าจ่อยพี่น้อง เทิงพูเนาะ เทิงพู ทางนะเมียนดำมาพี่น้องเลยทางนะ ไปเดี๋ยวป้าจ่อยพาขึ้นนะพี่น้องฮ้อนแดดเนาะ พาเลาะมึงเล็กหน่อยพี่น้องเลยว่ามันออกตื่นตาบ่เนาะ มันก็ออกลื่นกันอยู่พี่น้องเลย ออกลายออกบ่เลยเนาะหน้าบ้านเอาอะ ห่อนดีพี่น้องเอ้ยเหี่ยม ป้าจ่อยก็บ่ได้เอากรุ๊บลงมา จริงๆมันหาโมงนะพี่น้องเอ้ยแต่มันก็ยังแดดเนาะ แดด พี่น้องตะกร้าเพิ่นเนาะงามงาม ยังไงพี่น้อง ออกคักกันดีเนาะ แต่นี่ว่าแม่นของป้าจ่อยเนาะของ ของอันพระเจ้าเพิ่นพี่น้องเห็นเนาะเพิ่นว่าน้ำนะมันสิออกคักแบบนี้พี่น้องเลยเนาะกะ จำเฮาบ้านหน้าพงนะมันสิออกแบบเป็นสองรุ่นสามรุ่นเนาะ แต่แบบนี้นะมัน ออกเสมอกันพี่น้องเลยเนาะหน้าบ้านน้ำเนาะ เสียงห้อนก็ลูกเรียแท้พี่น้องเลย ไปไปไป จ่อยสิพาเลาะเมื่อแล้วพี่น้องเลย ฮอดน้องเลย อึบอึบ อืม โอ้น้ำน้องป้าจ่อยก็ ยังมาลายพี่น้อง ป้าตะ ห่อนคักห่อนแน่พี่น้องเอ้ย ชวนโฮมก่อน ชวนโฮมน้องใหม่ก่อน ผู้น้ำน้องกัน ขนาดฝนตกดิน เบิ่งหันดินบักเหิงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ จอยแรงลงมาโกนน้องก่อน เข้าเมืองก่อนพี่น้องห้อนแหลดเนาะ ป้าด จนหอบพี่น้องเลย เพราะว่าเฮา ท่านน่ะลำหน้าเลยเนาะ พอลำหน้าแล้วมันก็แบบ เฮาเหยียบขี้ตมขี้หยังมันก็บ่ค่อยห้อนปานใดพี่น้องเลย แต่อันนี้น่ะมัน ห้อนแบบแหมเพี้ยๆเนาะ เพราะว่าเดียวแพงไหนก็ยังแรงอยู่พี่น้องเลย ช่วงฝนตกเบิ่งหนึ่งหันนั้น ผู้ได้ลำก็ได้ดำเนาะผู้มีก้าก็ได้ดำส่วนมากนะ คนดำนะส่วนหน่อยพี่น้องไล่ก้าหลายกว่าเนาะส่วนมากมีแต่คนแบบว่า ที่ได้ก้านะพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าเฮาลำนี่ บ่มีไผกับบ่ค่อยมีก้าปานใดเนาะ ต้นไม้ ต้นมะขามพี่น้องให้โลกโลก หลอกเพิ่นเนาะแต่บ่ฮู้ว่าหมากเพิ่นสิจับหรือบ่ อ้าตะห่อนแห้งอยู่ดีพี่น้อง เดี๋ยวสักมือก่อนป้าจ่อยจะพาเลาะอีกพี่น้อง ต้องเลาะตอนแรงเนาะ อันนี้มันห่อนพี่น้อง ปีนี้ป้าจ่อยยังบ่ทันได้ซื้อปลามาปล่อยพี่น้องเลยเนาะปีกายนี่น้องบุญซื้อปลามาปล่อยสอง สองเทื่อเนาะ ปีนี้ยังบ่ทันได้ปล่อยยักเทื่ออยู่พี่น้องเลยปีนี้เนาะ เพราะว่าฝนหากระตก น้ำหากระอังพี่น้องเลย พอได้มีน้ำให้งัวกินเนาะ สั้นกะเราก็เมื่อแก่เอาอยู่เฮือนสมือสมือพี่น้องเลย น้ำกันเนาะ ป้าจ่อยพามาเมืองเนาะ บ้านมันแห้งแล้งสำไรพี่น้อง อุ๊บอุ๊บ ตะกร้าข้างนั้นก็เป็นตะกร้าพี่น้อง ตะกร้าเมียนดำหน้าป้าจ่อยข้างนี้เนาะ ข้างนี้หน้าดำพี่น้อง เทิงพี่เนาะ ทางดุมพุ่นเพิ่นบ้านเพิ่นบ้านบัดแล้วพี่น้องทางดุมพุ่นเนาะ เทิงพี่เฮาก็เมียนดำมายังบ่ทันน่ะถ่ายฮูดเบิดก็มีพี่น้อง ทางนั้นก็ ทางนั้นก็ถ่ายแล้วก็มีเนาะเพราะว่าเมียนเลี้ยงงัวพี่น้องเนาะ งัวเพิ่นมันบ่มีบนเลี้ยงเลย งัวกินหญ้าเนาะ เอาหญ้าเมียนให้งัวกินพร้อมพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยังไม่ได้มีไผ่ดำในพี่น้องในทางนี้กันเนาะ ฝนตกลงมากะ ได้แต่ก้าผู้ใดกะ ไอ้หน้านั่นยังบ่ค่อยได้ดอกพี่น้องเนาะ ตัวมัน ดำ ปีที่แล้วป้าจ่อยก็ ช่วงนี้ดำนะว่านี่ไหนป้าจ่อยก็ลืมนะพี่น้องเอ้ย ปีนี้ฝนมันบ่ค่อยตกกะ อ่ะ จ่อยเฉยเมืองเฮือนน้องใจป้าจ่อย เพิ่นเอาอัน ไม้น้ำเพื่อนป้าจ่อยมาตัดใส่พี่น้องเนาะ ไอ้ บ้านหินนะพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ หินขี้ดินนะ ขี้ดินน้องชายป้าจ่อยบ่อโจมเนาะ แล้วปั้นเอาในโกนนองนะพี่น้องแล้วจกเอาในนองเนาะ แล้วก็มาปั้นเห็ดเป็นบ้านดินเนาะ แต่เย็นเย็นพี่น้องเลยเนาะ บ่ได้มียุงเนาะบ้านมันบ้านหินแบบเขาเฮ็ดเอาเนาะ เย็นพี่น้องยามหนาวมันอุ่นเนาะ ขี้ดินมันล้วนพี่น้องเลยบ่ได้มีดินบล็อกบ่ได้มีอย่างเนาะ แต่ไม้เศษไม้พวกนี้เพิ่นเก็บมาแต่ที่มันเดือเฮือนป้าจ่อยเนาะ มันมาติดใจพี่น้องเลยเนาะ มันมาเฮ็ด ตูหน้าต่าง ไปพี่น้อง ใหญ่เติบไปพี่น้องเลย ยามดำหน้าน้องชายป้าจ่อยเพิ่นก็นอนอยู่นี่พี่น้องเลยเนาะ ส่วน น้ำมือเพิ่นก็บ่ได้เมื่อนอนเฮือน เพิ่นล็อกประตูอย่างดีพี่น้องเนาะ เป็นเป็นบ้านดินบ่ได้ใหญ่หรอกพี่น้องเป็นห้องน้อยๆเนาะเนาะ เป็นปั้นหิมคันหนองสระป้าจ่อยเนาะ คันหนอง บ่ได้นอนดินเพิ่นว่า กับเวลาฝนตกฝนดินนะกะเฮาบ่ได้เมื่อบ้านสินะ ก็เข้าไปนอนหันพ่อแม่พี่น้องเลยเลยเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเลยป้าจ่อยก็สิได้เวลาเมื่อแหละพี่น้องเลยเนาะป้าจ่อยก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องมึงเนาะ โอ้พี่น้องยังห่อนยังแหลดอยู่เนาะ กากับโบเห็นชอมันเดือมเนาะ แม่ป้าจ่อยหากระบ้านอีกตาหนึ่งพี่น้องกาเนาะ กาเมียนดำ ยังเหลืออีกตาหนึ่งเพราะว่าข้างรุมนั่นยังเพิ่นบ้านเมียนแล้วสี่เนาะ สี่แล้วก็นาถ้าว่ามันบ่พอเฮาก็ลงไปลกเอาวัน ที่เพิ่นบ้านปะเลยอะเนาะเพราะว่ามันที่อยู่พี่น้องเฮาก็ลงไปลกเอาน้ำหันก็ไล่เนาะถ้ามันบ่พอ ปีกายนี่แล้วก็บ้านเต็มเบิดเลยพี่น้องเลยแถวนี้เนาะเพราะว่า เราบริเฮ็ดหน้าบ้านได้เด้ปีกายนี่เฮ็ดหน้าบ้านสองให้หนึ่งพี่น้องเลยเนาะ ปีนี้ก็เลยเฮ็ดหน้าบ้านหลายเติบพี่น้องเลย เฮ็ดอันที่เฮ็ดหน้าเข้าเจ้านะบ้านเกือบ เบิดทงเลยเนาะยังเหลือแต่หน้าป้าจ่อยพี่น้องหน้า หน้าป้าจ่อยทั้งเทิงพี่น้องยังบ่ได้นั่นพี่น้องเลย เมียนดำเอาเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยป้าจ่อยก็สิจบคลิปแล้วเนาะจ่อยก็สิเมื่อก่อนพี่น้องเลยเนาะ มากับมื้อนี้ป้าจ่อยกับมาค่ำๆเติบแล้วพี่น้องเลยเนาะ ออกมาออกมาลินน้ำทัพพอทับแม่เลยเนาะออกมาจอบมาก้าพี่น้องเลยว่า มันจะพ่อลำนะบ่เนาะได้ยินแต่แม่ป้าจ่อยว่าว่าใส่ปุ๋ยเร่งให้ ภายในอาทิตย์นี้ได้ลำสำผลตกเนาะ แต่ว่าผลก็บ่ตกแล้วพี่น้องเลยแหลดแหลดสามมือเนาะแหลดแบบห้อนเปี้ยงเลยเนาะ โดยเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าจ่อยก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาเมืองคลิปป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลยเนาะที่บ่กดข้ามโฆษณาป้าจ่อยเนาะป้าจ่อยก็ขอบคุณขอบคุณได้หลายเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะกับถงนาเขียวๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ไปแล้ว